ตอนปีศาจกระแสไฟฟ้า
ตายซะเถอะเจ้าปีศาจร้าย เฮ้ยย่าไปนอนได้แล้วปังปอนพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะปังปอน
อ๋ออะไรกันเนี่ยอ๋อ เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ย
ปังปอนปังปอนลูก
งอพ่อครับทำยังไงเจ้าปีศาจกระแสไฟฟ้าถึงได้หายไปอะครับ
ง่ายนิดเดียวพ่อก็ปิดทีวีสิลูกปีศาจกระแสไฟฟ้าน่ะมันคงจะโกรธแหละที่เห็นปังปอนเปิดทีวีทิ้งไว้หากเราใช้กระแสไฟฟ้ามากขึ้นโรงงานไฟฟ้าก็จะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นตัวการสำคัญของภาวะโลกร้อนยังไงล่ะลูก
ครับพ่อตายปอนจะไม่เปิดทีวีทิ้งเอาไว้แล้วล่ะครับ
ใช่ลูกเราต้องช่วยการประหยัดไฟเข้าใจแล้วเราก็ไปนอนได้แล้ว
เ
ปังปอนปีศาจกระแสไฟฟ้ามาเหรอลูก
ฮ้ย เปล่าครับปีศาจบันไดนะครับโอ้ย